ผม Akangee จากเพจ Mahaheng ประกันภัยครับ ข้อห้ามครับถ้าเกิดว่ามีเด็กอยู่ในรถนะครับ ข้อแรกเลยครับ การนำเด็กครับมานั่งตักแล้วก็ขับรถครับอันตรายครับแบบนี้ครับนอกจากเราจะเสียสมาธิครับเกิดเบรกกระทันหันแบบนี้ครับ เราจะคุมไม่อยู่ครับสองครับการปล่อยเด็กให้อยู่ตามลำพังครับ บางทีเราคิดว่าเราไปซื้อของแป๊บเดียวครับคงไม่เป็นไรครับ ไม่ประมาทดีกว่าครับ ยิ่งอากาศของเราครับ แปรปรวนบ่อยร้อนมากแบบนี้ฮะ บางทีเราคิดว่าแป๊บเดียวแต่จริงๆแล้วมันอาจจะกลับมาออกมานานก็ได้ครับ เด็กอาจจะเสียชีวิตได้ ข้อต่อมาครับในเรื่องของการเก็บของข้าวเก็บของครับ ไม่เป็นระเบียบแบบนี้ครับบางทีครับ ถ้าเป็นเด็กเล็กๆครับเขาอาจจะนำเข้าปากได้หรือว่าการที่เราไม่ระวังครับขับรถแล้วครับ ให้เขากินลูกชิ้นหรืออะไรเงี้ยของอันตรายแบบนี้ฮะ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุหรือว่า สิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นมาได้ เรื่องต่อมานะครับในการตกแต่งรถครับก็มีผลครับ บางทีเราไปตั้งของที่มันน่ากลัว ทำให้เด็กครับกลัวที่จะขึ้นรถกับเราครับ เพราะงั้นนะฮะตั้งของที่ดูสดใสร่าเริงไว้ดีกว่าครับ เด็กเขาก็จะได้มีความสุขเวลานั่งรถครับ ต่อมาครับในเรื่องสุดท้ายครับ ติดรถประกันรถไว้ครับ ผมจะบอกเสมอครับว่าติดประกันรถไว้ดีที่สุดครับ จะได้อุ่นใจครับ อย่างไรครับมีข้อสงสัยครับ ติดตามในเพจ Facebook Mahaheng ประกันภัยได้ครับที่ Mahaheng ภาษาอังกฤษเว้นวรรคประกันภัยภาษาไทยขอบคุณครับ